ท่านผู้ชมฮะ พาไปดูงานแห่ขันหมากที่จังหวัดกระบี่เขาว่ากันว่าเป็นงานแห่ขันหมากที่มีสีสันครับ
โอ้
นี่ฮะ
ย
อ้าวกินได้แล้วหิว
<laughs>
มาครับ นี่ฮะแห่ขันหมากไปที่บ้านควนสบาย
โอ้ยเท่มาก เท่จริงๆ
ตำบลเพหลาอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ครับเป็นขันหมากที่เห็นแล้วแหมผู้คนก็ ชื่นชมนะว่าเป็นขันหมากย้อนยุคนะครับเจ้าบ่าวคือคุณกรวิทย์
อื
นะจัดขบวนแห่แบบย้อนยุคไปหาเจ้าสาวใช้ซาเล้ง45
ม อืม
คัน ประดับประดาด้วยลูกโป่งนี่แหละครับหลากสีบ้านเจ้าสาวก็คือคุณณัฐมนอายุ
อืม
23 ปีนะครับนี่เจ้าสาวคนนี้นะฮะ แม่บรรยากาศการแห่ก็คึกคักกันไปถึงแล้วเนี่ยฮะ ไปแล้วครับคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวนะครับ
อันนี้แขกเหรอคะ
อันนี้ทำไม
โอ้โหสวยงามมาเป็นธีมเลยนะ
โอ้โหนะ บรรยากาศสดใสนะครับ นี่ผู้ร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาว
เขาเรียก อะไรรู้ไหมธีมย้อนยุค
อ๋อ
ธีมย้อนยุคย้อนอดีต
ย้อนอดีตเนาะ
ใช่ค่ะ
ทางด้านของญาติฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับบอกว่าสาเหตุที่จัดแบบนี้แหมเพราะว่าต้องการย้อนยุคนะครับต้องการย้อนยุคให้เกิดบรรยากาศที่เรียกว่าย้อนไปนะครับ เงินสินสอดก็ประมาณ
อ
200,000 นะครับเจ้าบ่าวได้มาจากไหนครับ
ืม
เจ้าบ่าวได้มาจากการขายวัวนะฮะ
วัวชนน่ะเหรอ
ขายวัวไป
โอ
140,000ครับ
้
แล้วมีเงินเก็บอีก
โอ้โอ้โอ้
60,000 ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นงานนี้ต้องขอบคุณนอกจากพ่อกับแม่แล้ว
ขอบคุณใครคะ
ต้องขอขอบคุณวัวนะครับที่ทำให้ได้เจ้าสาวมาครองกันนะฮะ ท่านประธานในพิธีก็ต้องกล่าวนะครับขอบคุณ แขกผู้มาร่วมงานนะครับเจ้าบ่าวก็ต้องขอบคุณนะฮะ
มันเป็นอาชีพเขาหรือเปล่าแทางใต้เขาจะมีอาชีพเลี้ยงวัวขายใช่แต่เขาไม่ได้เอาไปฆ่าไปแกงนะก็คือเอาไปทำกิจกรรมทางกีฬาอย่างเงี้ย
เลี้ยงวัวใช่ไหมเป็นธุรกิจนะเนาะ แต่น่ารักดีนะเจ้าบ่าวเขาบอกว่าเป็นคนสู้ชีวิตมาก
อืม อ๋อเหรอ
นะครับพ่อแม่ก็แยกทางกันตั้งแต่เขายังเล็กๆแต่เขาก็ดิ้นรนเลี้ยงตัวเองมาดูแล
อืม นาน
น้องๆมาไม่รบกวนใครเลย
อ๋อเหรอ
พอเป็นแบบนี้ประวัติมาแบบนี้เจ้าสาวบอกไอ้ยา
หลักเลยอะ
อย่างนี้ฉันชอบนี่
หลักเลยหลักแล้วหลักเลย
ต้องเอาเร็ว
ไม่หวังเวิร์ดได้แล้วนี่
หวังเวิร์ดแปลว่า
ไม่ห่วงแล้ว
เลอ
เออไม่ต้องหวังเวิร์ดแล้ว
ไม่ ต้องหวังเวิร์ดนี่เอ๊ะทำไมคุณแรงได้ลิ
เออไม่ เอาก็ฮัดเอา
คุณแรงคุณไปทำอะไรอยู่ที่ไหนอ่ะคุณรัชนีมันไม่ได้แรงง่ายๆนี่ภาษาใต้นี่
มันต้องเข้าประมาณสักประมาณพฤษภาเนี่ยจะแล้งละเออ
เลอ
ไม่แล้งง่ายๆหรอก้
โอ เจ้าเศร้าก็ค่ายวัสดุก่อสร้างนี่
อ่า <laughs> พอละเอาปกติเหอะมั่วไปหมดเลยไม่รู้ภาษาอะไร
ฮะ <laughs>
เอายินดีด้วย
อ้าวข้อแสดงความยินดีด้วยนะก็ขอให้ทั้งสองท่านนี้
ค่ะ
มีความรักกันยืนยาวถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนี้มีลูกเต็มบ้านมีล้านเต็มเมืองแล้ว
อืม โอ้โห
นี่มีลูกหน้าตาน่ารักแบบรถคันนี้เลย
อันนี้
นะอ้าวฟังหน่อยฮะน้าชายของเจ้าบ่าวครับ
ครับ ครับพอดีนี่ หลานชายผมนี่เป็นคนที่ว่าเลี้ยงวัวชนนะครับแล้วก็ เกิดไอเดียขึ้นมา ว่าการแต่งงานครั้งนี้เราต้องใช้สามล้อนะเพราะสามล้อเป็นปัจจัยสำคัญของเด็กเลี้ยงวัว ครับเพราะหลานชายผมนี่เป็นเด็กเลี้ยงวัวชนครับแล้วก็ใช้สามล้อตัดหญ้า มาให้วัวทุกๆวัน ผมก็เกิดไอเดียขึ้นว่าต้องการที่จะ เอารถสามล้อเนี่ย แห่ขันหมากไปขอเจ้าสาวครับ
แม่
อ๋อสามล้อก็คือสามล้อที่เขาไปตัดหญ้าให้วัวแล้วเขาก็เลี้ยงวัวชน
ครับแถวนี้ก็ใช้สามล้อกันเยอะ
ใช่ใช่
ก็เลยกลายเป็นสีสันไปเลยเนาะ
เป็นรถแห่ไปเลย
น้าชายก็โอ้โหแต่งตัวเหลือเกินจริงนะฮะ
ค่ะ